ห้าราศีก่อนที่จะสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ ดวงของท่านจะมีความโดดเด่นหยิบจับอะไรในช่วงนี้ จะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทอง ท่านยิ่งขยันทำงาน ในช่วงนี้ท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภความรัก ทั้งหมดมีอยู่ห้าราศีในช่วงของเดือนพฤษภาก่อนที่จะสิ้นนี้ จะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อน เราก็มาเริ่มกันที่ราศีที่ห้านั่นก็คือ ราศีกรกฎในช่วงของเดือนพฤษภา ดวงของท่านนั้นจับจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี หยิบจับอะไรในช่วงนี้จะเป็นเงินเป็นทอง ท่านทำอะไรก็จะมีคนให้กำลังใจมีคนคอย สนับสนุนท่านอยู่เสมอชาวราศีกรกฎในช่วงของเดือนพฤษภา ก่อนที่จะสิ้นเดือนนี้ท่านจะทำอะไร ให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยไม่ว่า จะเป็นการค้าขาย หรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้จะมีผลดีกับตัวของท่าน ท่านจะเป็นคนมีโชคมีลาภ ทำอะไรมีคนให้เกียรติมีคนนับหน้าถือตา ท่านอยู่เสมอในช่วงนี้การเงินก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎในช่วงของเดือนพฤษภาก่อนที่จะสิ้นเดือนนี้ การเงินนั้นจะมีหลั่งไหลเข้ามาหาท่านหลายช่องทาง ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆ ในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอย ชาวราศีกรกฎก็มีอยู่บ้างในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอย แต่ท่านก็ไม่เดือดร้อน ท่านจ่ายอะไรไปแต่ท่านก็มีรายรับเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆ ในช่วงนี้ถือว่าดวงการงานการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคลาภ เรามาดูซิว่าเป็นอย่างไรชาวราศีกรกฎ ในช่วงของเดือนพฤษภาก่อนสิ้นเดือนนี้โชคลาภก็จะมีอยู่บ้าง ถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เสี่ยงลาภในช่วงนี้ก็จะมีมีโชคมีลาภ ท่านอาจจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อน หรืออาจจะได้จับเงินหมื่น เงินแสนก็เป็นไปได้ถือว่าชาวราศีกรกฎ จะไม่ด้อยน้อยกว่าราศีใดๆทั้งนั้น ในเรื่องของการงานสรุปโดยภาพรวมแล้วก็ดี การเงินก็ดีโชคลาภก็มี ในช่วงนี้คนรักคนใกล้ก็โอเค พูดจาดีเอาอกเอาใจดี นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎ ในช่วงของเดือนพฤษภาคม ในช่วงนี้ ต่อมาเรามาดูราศีที่สี่กันบ้างนั่นก็คือราศีเมถุนในช่วงของเดือนพฤษภาก่อนที่จะสิ้นเดือนนี้เรามาดูในเรื่องของการงานกันก่อนในช่วงนี้ท่านทำอะไรทำงานอะไรก็ให้ท่านระวังไว้บ้างอาจจะมีการชิงดีชิงเด่นชิงไหวชิงพลิบกันในช่วงนี้ชาวราศีเมถุนนั่นท่านทำงานถ้าหากว่าท่านทำส่วนรวม รวมกันหลายคนไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ให้ท่านระวังไว้อาจจะมีการชิงดีชิงเด่นหรืออาจจะมีการที่เรียกว่าความคิดไม่ตรงกันเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานในช่วงของระยะนี้หรือในช่วงของเดือนพฤษภาคมก่อนสิ้นเดือนนี้ท่านระวังไว้ จะเป็นการดีในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ การเงินการทองก็ถือว่ามีจับจ่ายใช้สอยอยู่เรื่อยแต่ท่านระวังอาจจะมีคนมาพูดจาหลอกลวงหรืออาจจะมีคนมาชักชวน ไปเข้าสู่เข้าหุ้นเข้าส่วนอันนี้ชาวราศีเมถุนต้องระวังไว้บ้างถ้าหากว่าใครมาชวนให้ไปลงทุนร่วมกันอันนี้ท่านระวังไว้ถ้าหากว่าเราไม่มีความรู้พอที่จะ คิดโน่นคิดนี่หรือว่าความรู้ไม่ทันเขาพูดกันตรงๆก็อย่าไปลงถ้าหากว่าเราลงไปแล้วจะเสียเงินเสียทองโดยใช่เหตุเพราะฉะนั้นท่านระวังไว้ แต่ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมรอบตัวหรือในเรื่องการงานการเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีชาวราศีเมถุนนั้นในเรื่องของคนคนรักคนใกล้ก็ถือว่าดีพูดจาเอาอกเอาใจดีทำอะไรก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันในช่วงของเดือนพฤษภาในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีเมถุนนั้นสิ่งดีๆจะมีมากกว่าสิ่งที่ท่านต้องระวังในช่วงนี้ ต่อมาอันดับที่สาม นั่นก็คือราศีพฤษภท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ ในเรื่องของการงานก็ถือว่าดีท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาท่านอยู่เรื่อยๆบางคนนั้นเบื่องานเก่าอยากจะไปหางานใหม่ก็ย่อมได้ในช่วงนี้ท่านจะไปติดต่อ อะไรไปสมัครอะไรกับใครในช่วงนี้จะมีผลดีจะมีผลสำเร็จเกิดขึ้นมีคนให้เกียรติและ มีคนนิยมยกย่องท่านอยู่เสมอชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนพฤษภา ก่อนสิ้นเดือนนี้ท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อน ถ้าหากว่าท่านลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นจะมาดี เจ้าที่เจ้าทางได้เปิดนำทางให้ท่านนั้นมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อนงานที่ท่านทำอีกเช่นเดียวกันท่านเคยว่ายากทำไม่ได้ แต่ต่อจากนี้ไปชาวราศีพฤษภนั้นจะทำได้ดีและจะทำได้ง่ายด้วย ในช่วงของเดือนพฤษภา ชาวราศีพฤษภนั้นจะมีโชคมีลาภหลายสิ่งหลายอย่าง การงานก็ถือว่าดีการเงินดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ ในเรื่องของคนรักคนใกล้ ในช่วงของเดือนพฤษภาท่านระวังเกี่ยวกับในเรื่องของคำพูดคำจา อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยครั้งเปรียบเหมือนลิ้นกับฟันย่อมกระทบกันได้ชาวราศีพฤษภก็ให้ท่านระวังไว้พูดอะไรต้องพูดให้ดี ก่อนที่จะพูดต้องคิดเสียก่อน เพราะมิฉะนั้นเราพูดไปแล้วคำพูดนั้นอาจจะเป็นเจ้านายเรา เราพูดดีก็ดีพูดร้ายจะเป็นร้ายไป เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังให้ดีในช่วงของเดือนนี้ ต่อมาเรามาดูราศีที่สองกันบ้าง ในช่วงของเดือนพฤษภา ราศีที่สองนั่นก็คือราศีเมษท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีเมษในช่วงของ เดือนพฤษภาเรามารับฟังกันก่อนว่าเป็นอย่างไร ในเรื่องของการเงินการทองท่านมีจริง มีเงินหมุนเวียนเข้ามาท่านแต่ท่านมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงนี้ อาจจะต้องจ่ายค่าโน่นค่านี่มีแต่แต่มี แต่ท่านก็มีรายรับเข้ามาเสริมอยู่เรื่อยๆ แต่รายจ่ายของท่านก็มีไม่ใช่น้อย ในช่วงของเดือนพฤษภาคมก่อนสิ้นเดือนนี้ ค่าบ้านค่ารถหรือว่าค่าอะไรก็แล้วแต่จะมีการต้องไปจ่ายในช่วงนี้ ถือว่าการจ่ายเงินจ่ายทองก็ล้วนแต่เป็นของที่สำคัญและเป็นของที่จำเป็นทั้งนั้น ท่านจ่ายไปแล้วท่านก็จะได้คุ้มค่าในภายข้างหลัง ก็เรียกว่าเงินนั้นเป็นเงินหมุนเวียนก็ว่าได้ ท่านมีรายรับก็มีรายจ่ายในช่วงนี้ เรียกว่าการเงินการทองถึงจะมีรายจ่ายอยู่มั่ง แต่ท่านก็ไม่เดือดร้อน ท่านก็มีรายรับเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆ ชาวราศีเมษในเรื่องของดวงชะตา ก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ท่านจะทำอะไร หยิบจับอะไรมักจะเป็นเงินเป็นทอง มีคนให้กำลังใจมีคนคอยสนับสนุนท่านนี่ก็คือท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีเมษก็จัดให้อยู่อันดับสองของเดือนพฤษภา ในช่วงนี้ในเรื่องของโชคลาภก็มีโชคดีก็จะมีเข้ามาท่านบ่อยครั้ง ในเรื่องของสุขภาพและพรานามัย ตัวของท่านนั้นมีภูมิต้านทานที่ดี แต่ก็อาจจะมีเจ็บบ้างเล็กๆน้อยๆอันนี้ท่านระวังไว้ในช่วงของเดือนพฤษภาคมต่อมาอันดับที่หนึ่งเราต้องยกให้กับชาวราศีมีน ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีมีน ในช่วงของเดือนพฤษภานี้ก็ถือว่าดวงของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคลาภนั้น จะมีเข้ามาท่านอยู่ไม่ขาดสายท่านจะได้งานใหม่ๆทำงานที่ท่านทำอยู่ก็จะเป็นงานที่ดีและยั่งยืนถาวรแต่ท่านก็มีงานเสริมเข้ามาอยู่เรื่อยๆเรียกว่างานของท่านจะเดินเข้ามาหาท่านอย่างไม่หยุดไม่ยั้งการงานก็ถือว่า ดีการเงินก็จะมีตามมาเงินทองนั่นก็จะมีหลั่งไหลเข้ามาท่านอีกเช่นเดียวกันไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไร ในช่วงต่อไปนี้ชาวราศีมีนจะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อนหรืออาจจะได้จับเงินหมื่นเงินแสนก็เป็นไปได้ในเรื่องของดวงชะตาโชคลาภก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีต่อจากนี้ไปทุกสิ่งทุกอย่างนั้นสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นสิ่งที่ไม่ดีหรือว่าสิ่งที่เลวร้ายก็จะคลี่คลายหายไปภายในช่วงของเดือนพฤษภาคมในช่วงของปลายเดือนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาชาวราศีมีน ก็ขอให้ชาวราศีมีนนั้น จงหมั่นขยันทำงานไม่ว่าท่านจะทำอะไรท่านรีบ ลงมือทำได้เลยการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก็ถือว่าดีการทำงานก็ถือว่าดี ท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาเสริมท่านอยู่เรื่อย ในช่วงของเดือนพฤษภานี้ท่านทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอยู่ตลอดไป การงานถือว่าดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราแล้วจงใช้ดุลยพินิจพิจารณาหรือใช้วิจารณญาณ ในการรับฟังเมื่อฟังกันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้กำลังใจกับผู้จัดทำรายการ เมื่อผมมีคลิปใหม่ๆอีกเราจะได้มาเสนอแนะให้ท่านได้รับฟังกันอีกต่อไปก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้ว จงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี